เรามีข้าวต้มหมูป่ะ ข้าวต้มหมูมีใช่ไหม ข้าวต้มหมูถุงหนึ่ง ปกติกินแต่ปลาอินทรีเปลี่ยนหมูมั่ง
หมูก็อร่อยเหมือนกันนะ อันนี้คอหมูอันนี้แต่คอเป็นต้องกิน เออตัวเนี้ยอร่อยกว่า ได้ยินเสียงคอ ขนาดคนขายยังว่าเลยแหมรู้จัก เอาตัวนี้มาขายเหรอ
ต้มยำน่ากินมากเลยเนาะหมูเนี่ย คอหมูเนี่ย น่ากินจังกินข้าวอีก
น้อยอาจารย์ให้ปลาลุงนะ คนละที่ไม่ อาจารย์หมดยังไม่ได้ซื้อมา
ปกติกินแต่ปลาอินทรีเปลี่ยนเป็นหมูบ้าง เออหมูเด้งน่ากินจัง มากิน3-4 รอบแล้วเจ๊จิตไม่อยู่เหรอเจ๊จิตใช่ไหม อ๋ออ๋อ
ผักปกตินะหญิง
น้องพี่เอาอย่างนี้ผสมดีกว่าเอาใส่ถุงนะผสมอย่างเงี้ยเออ
ได้เลยจ้ะ
น่ากินนะผสมกัน
รวม อ่ะใส่ขิงกับไม่ใส่ ใส่ขิงกับไม่ขิงนะคะโอเคจ้ะน้ำดื่มไหมจ๊ะ โอเคจ้ะเอาน้ำดื่มไหมจ๊ะ น้ำดื่มเนาะ เดี๋ยวรอหมูแป๊บนึงนะคะ
ปากน้ำ ครับอะ ต้มปลาอินทรีเจ๊จิตรปากน้ำระยอง มาก
ของพี่ใส่ผักทุกอย่างไหมจ๊ะ
ทุกอย่างครับ แยกน้ำกับข้าวนะเดี๋ยว
จ้ะ
ใส่กินพรุ่งนี้เช้า
อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรจะ
บอกช้าไป
ใส่ตู้เย็นได้พอดีมันกินข้าวเย็นเมื่อกี้นี่เอง
ได้ได้พี่เดี๋ยวหนูแยกผักไอ้พวกนี้ไป
ก็ได้
ทีหลังแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวผักมัน
มันมีอ่ะ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราเละ ไว้ มา
วันหยุดคนมาเที่ยวเยอะมากเลย ปากน้ำระยอง
แต่ว่าขอเดี๋ยวเอามาก่อน อันนี้ก็ชอบกินมันเผ็ดๆด้วยตามไม่กินมันไม่กินเผ็ด
คนเริ่มมาเที่ยวแล้วขายดีเนาะ
ใช่จ้ะ
แนะนำนะครับร้านข้าวต้มปลาเจ๊จิตรปากน้ำระยองครับ ต้มปลาอินทรีย์